สวัสดีครับเพื่อนครับพบกันอีกครั้งกับ MeRider นะครับ วันนี้ผมมาที่ศูนย์บริการ Honda นะครับผมก็มาดูเจ้าตัว Honda All New PCX สองพันยี่สิบห้า แบบตัวเป็นๆนะครับ แล้วก็จะมาดูว่า เขาอ่ะมีอะไรที่น่าสนใจในตัวรถคันนี้บ้างนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจในตัว All New PCX คันนี้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยเรามาดูการออกแบบตัวรถของเจ้า All New PCX สองพันยี่สิบห้า กันดีกว่านะครับ ซึ่งอันดับแรกเลยบอกเลยว่าเขาเป็นรถที่ดูมีความ รูปทรงดูมีความพรีเมียม มีความสวยงาม มีโค้งเว้า มีความเหลี่ยมสันที่มันคมนะครับ แล้วก็บ่งบอกถึง ความคล่องตัวในการใช้ในเมืองหรือเขตชุมชน ด้วยความเพรียวของตัวรถเนี่ยทำให้ดูสามารถขับซอกแซกซอกแซกในตามที่ต่างๆใน ย่านที่รถติดๆได้นะครับผมก็การใช้งานเรียกว่าสะดวกสบายคล่องตัว มากๆเลยนะครับผมอ่ะแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่า All New PCX สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเขามีอะไรที่น่าสนใจในตัวรถกันบ้างดีกว่านะครับผม ไป สำหรับในส่วนของตัวไฟส่องสว่างนะครับเข้าด้านหน้านะครับก็จะมีรูปทรงที่เป็น มีความว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของ daytime running light ที่เป็นเรียกว่าเป็นทรง V shape อยู่ตรงนี้นะครับทรง V shape แล้วก็พร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่อยู่บริเวณนี้นะครับด้านบนสุดตรงนี้เลยนะครับสว่างชัดเจนนะครับผมในส่วนของไฟหน้า ก็จะมีคู่กลางตรงนี้นะครับ คู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของไฟต่ำนะครับถ้าเกิดกรณีเปิดไฟสูงขึ้นมาก็จะ ติดช่วงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเปิดติดขึ้นมาทำให้กลายเป็นว่าไฟมันเต็มหมดเลยนะครับดูสว่างแล้วก็ ด้วยทรงเป็น V shape อย่างเงี้ยเวลาเราขับไปไหนมาไหน มองด้านหน้ามันมีความสวยงามและมีเป็นเอกลักษณ์ของตัว PCX โฉมนี้เลยนะครับ ในส่วนของชิวหน้านี้ก็จะเป็น มีการออกแบบที่สวยงามนะครับแล้วก็เข้ากับตัวรถเลยนะครับก็ ไม่ได้สูงมากไปนะครับก็ถือว่าสามารถไว้ใช้ขับขี่ในเมืองในระยะทางใกล้ๆได้อย่างสบายๆเลยทีเดียวเรามาดูในส่วนของ ช่วงล่างด้านหน้าของ All New PCX สองพันยี่สิบห้า นะครับผม ก็จะให้มาเป็นล้อแม็กนะครับ มีความเป็นสีทองเอ่อสีทองไหมแล้วกันนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ลักษณะของแม็กห้าก้านนะครับผม ตัววงล้อเนี่ยขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ นะครับ และให้ยางมาเป็น Michelin City Grip นะครับ สำหรับตัวระบบเบรกนะครับ แล้วก็ช่วงล่างนะครับ เป็นโช้คอัพคู่ telescopic นะครับผมแล้วมาพร้อมกับดิสเบรกซึ่งวางอยู่ด้านซ้ายมือ แล้วก็ให้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับเนี่ยครับมีเซ็นเซอร์เบรก เอ บี เอส ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เป็น ดิสเบรกแล้วก็ปั๊มเบรกเป็นของนิชชินสำหรับเบรก เอ บี เอส นะครับ ก็จะช่วยในการไม่ให้ เกิดการล้อล็อกในขณะการทำการเบรกนะครับผมช่วยเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้น มีข้อสังเกตอยู่นิดนึงนะครับ ตัวขาตั้งเดี่ยวนะครับ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้โอ้โห ตรงนี้ที่ที่เป็นจุดที่เราให้ไว้เราเตะขาตั้งขึ้นนะครับ มันมีความกว้างนะครับ ตัวเหล็กเนี่ยมีความกว้างแล้วทำให้เราเตะได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคขึ้นมาทีเดียวนะบางคนชอบใช้ขาเตะนะครับปุ๊บนี่อย่างนี้เลย ในส่วนของ ที่พักเท้าผู้ซ้อนท้ายนะครับ ก็จะ เมื่อไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็จะเก็บ แนบ ไปกับลำตัวรถอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือมันดูความมีความเรียบร้อยนะครับ ดูเก็บแนบชิดนะครับ ดูเข้ากับตัวรถไปเลยนะครับ เมื่อใช้งานนะครับกางออกมาปุ๊บ ผมว่านะ มันมีความ กว้างในระดับหนึ่ง แล้วก็หมายถึงว่ามันมันคือมันเหยียบสบายมากขึ้นนะครับเนี่ยครับมันมันมีความเหยียบสบาย มันมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับสำหรับผู้ซ้อนนะครับ ปกติแล้วเราจะเห็นแบบว่า เป็นแท่งเหล็กออกมาเหมือนเป็นเรียวๆออกมาอย่างเงี้ยครับทำให้เวลาการนั่ง การวางเท้าเนี่ยมันอาจจะเกิดการเมื่อยเท้าขึ้นมาได้นะครับ นี่ผมว่าเออเนี่ยรู้สึกว่ามันเหยียบแล้วมันดูสบายมากขึ้น มีความปลอดภัยแล้วก็ดูสบายมากขึ้นนะครับ มีความปลอดภัยมากขึ้น คือง่ายๆมันคือมันวางเท้าง่ายขึ้นนั่นแหละเออวางสบายขึ้น นะครับ ก็ดูคือ สะดวกสบายมากเลยสำหรับผู้ซ้อนนะครับ ในส่วนของ ที่วางเท้าของผู้ขับขี่นะครับ ก็ มาเป็นแบบสองระดับนะครับ จะวางแบบนี้ก็ได้ ถ้าเมื่อยก็ วางขึ้นมาสูงนี้ก็ได้ หรือวางอย่างนี้ก็ได้นะฮะแล้วแต่นะครับเป็นการปรับเปลี่ยนในท่านั่งในการขับขี่นะครับผมเพื่อไม่ให้เกิดความเมื่อยล้าในเกินไปในกรณีในกรณีที่ขับระยะทางไกลๆนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนสรีระการวางเท้านะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเมื่อยล้าเกินไปนะครับ อืม ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของรถ เอ ที นะครับผมซึ่งต้องมีนะครับนี่ผมผมชื่นชอบมากตรงนี้เลยเป็นจุดเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับสำหรับการวางเท้าแบบได้หลายระดับนะครับนี่เป็นถือว่าเป็นสอง สองระดับแล้วกันเนาะ ในส่วนของสวิตช์เปิดตัวรถนะครับด้วยความที่ทาง Honda ได้ให้ เจ้า PCX สองพันยี่สิบห้า นะครับตัวใหม่เนี่ย All New เนี่ย มาเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเบ้าบิดกุญแจอย่างเดียวเลยนะครับผมก็จะมีนะครับถ้าเกิดเราบิดมาทางซ้ายขวามือสุดตรงนี้แล้วก็หมุนไปทางหมุนคอรถไปทางซ้าย ก็จะกลายเป็นการล็อกคอรถนะครับผม นี่เป็นตำแหน่งปกติของเขาถ้าเกิดเราบิดมันบิดมาทางซ้ายมือนิดนึง เราสามารถที่ทำการ เปิด ปิด สามารถทำการเปิดทั้งตัวเบาะและตัว ฝาถังน้ำมันได้นะครับส่วนการบิดมาทางซ้ายสุดด้านนี้นะครับพอดีว่ามีกุญแจก็เลยไม่บิดนะครับ มาตรงนี้ก็จะเป็นการเตรียมตัวในการเปิดตัวรถพร้อมสตาร์ทนะครับ ส่วนถ้าสังเกตตรงนี้นะครับรอบๆตัวลูกบิดเขาจะเรียกว่าเป็นอะไรนะ Blue Ring แอล อี ดี นะครับจะเป็นไฟสีฟ้าๆนะครับทำให้เพิ่มความสวยงาม และก็ความพรีเมียมให้กับตัวเบ้ากุญแจตรงนี้นะครับใน ในตัวของ PCX สองพันยี่สิบห้า นะครับผม ในส่วนของถ้าเกิดเราบิดมาตำแหน่งนี้มันจะมีเขียนมาบอกเลย Seat และ Fuel นะครับ กดตำแหน่ง Fuel ปุ๊บปุ๊บฝาถังน้ำมันพุ่งขึ้นมาเลยนะครับผม ก็ตรงนี้มีจุดเล็กๆน้อยๆครับฝาถังน้ำมันสามารถ เป็นร่องพอดีเลยนะวางอย่างนี้ได้เลยครับไม่ต้องถือขณะเติมน้ำมันไม่ต้องมาถือนะครับผม วางไว้อย่างนี้ดูเรียบร้อยมากๆเลยนะครับตัวถังน้ำมันนะครับก็สามารถที่จะจุน้ำมันได้ถึง แปดจุดหนึ่ง ลิตรนะครับเรียกว่าขี่ได้ยาวๆสบายๆเลยทีเดียวนะครับยิ่งถ้าเขียดขี่ระยะสั้นขี่ขี่ในตัวเมืองนี่ผมผมว่าโอ้ย นานอยู่นะเยอะอยู่ นี่ครับกดลงไปมีเสียงแต๊กลงไปอย่างนี้นะครับจะมืดนิดนึงนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรา ในตำแหน่งเดียวกันเนี่ย คำว่า Seat และ Fuel ด้านบนเมื่อกี้เรากดเพื่อเปิด ถังฝาถังน้ำมันไปละ เรามากดตรงนี้ มีเสียงแป๊ก ก็จะเป็นการเปิดเบาะนะครับเรามาดูส่วนของตัวเบาะดีกว่านะครับผม กว้างเลยวางของได้เยอะแยะเลยนะฮะ กดปุ่มซีทปึ๊บ อ่าก่อนจะเปิดเบาะเรามาว่าในส่วนของตัวเบาะเนี่ยตัวนี้พอดีเป็นรถใหม่นะครับเป็นหุ้มพลาสติกไว้อยู่เลย ในตัวของ Honda PCX สองพันยี่สิบห้า ตัวรถซิงนะครับตัวท็อปนี่แหละ ก็จะให้เบาะมาเป็นแบบลายพรีเมียมนะครับคือจะเป็นสอง สองสีนะเป็น two-tone แล้วกันเนาะ มีตำแหน่งสีน้ำตาลอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นสีดำตรงนี้นะครับด้วยความที่เขาเป็นรถ เอ ที ใช่ไหม ตัวเบาะก็จะมีความกว้างกว่ารถรุ่นรุ่นแบบรถพวกเกียร์ทั่วไปนะครับนี่คือส่วนที่ชอบนะครับในรถของ automatic นะครับผมทั่วไปนะครับ แล้วในตัวของ PCX สองพันยี่สิบห้า ตัว New All New นี้ด้วยนะครับ เบาะของรถ เอ ที ก็จะมีความกว้างใหญ่นั่งสบายนะครับผมเรามาเปิดเบาะดูดีกว่านะครับ ตัวเบาะ U-Box ก็จะสามารถเก็บหมวกกันน็อกได้หนึ่งใบเลยนะครับ ตรงนี้กว้างอย่างนี้เลยครับทั้งกว้างทั้งลึกนะครับผมวางหมวกกันน็อกได้เต็มใบแล้วก็มีพื้นที่อีกนิดนึงเพื่อวางของจุกจิกได้แล้วแต่เลยนะครับ ว่าอยากจะวางของอะไรกันบ้างนะครับ ความจุของตัว U-Box อยู่ที่ สามสิบ ลิตรนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะและดูตำแหน่งในการเปิดเบาะนะครับโอ้โหพระเจ้าเรียกได้ว่าเรียกได้ว่าประมาณ เก้าสิบ องศาเลยมั้งทำให้การหยิบของจากกล่อง U-Box หยิบจับของนู่นนี่นั่นนะครับ มันมีความสะดวกมากเพราะว่าพื้นที่ในการเปิดของเบาะมันกว้างนะครับ ไม่ต้องมา เอาหัวบังอะไรอย่างนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ จบไปสำหรับตัว U-Box นะครับ กว้างแล้วก็เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของตัวรถ automatic นะครับ ที่ต้องมีนะครับ U-Box นะครับผมใส่ของได้จุใจกันไปเลยทีเดียวมาปิดไปสำหรับตัวประกับแฮนด์ด้านขวามือนะครับ ตรงนี้ครับก็มีจะมีอะไรบ้างแล้วก็มีอันดับแรกเลย ด้านบนสุดนี้ก็เป็นปุ่ม idling start stop signal นะครับผมซึ่งถ้าเกิดเรากดเปิดกดมาด้านล่างตรงนี้ก็จะให้ช่วยในการเวลาเราติดไฟแดงนะครับ ระยะทางนั้นในระยะเวลาที่มันนานๆนะครับ ก็สามารถที่จะทำการดับเครื่องยนต์ให้เองนะครับ อย่างที่มีคนอยู่ในอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ๆใช่ไหมเวลาเจอไฟแดงเนี่ยแน่นอนล่ะในตัวเมืองใหญ่ๆอ่ะมันมีไฟแดงสี่แยกไฟแดงอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับบางทีแต่ละไฟแดงอาจจะมีการไฟแดงนานรถก็จะดับให้นะครับ เพื่อช่วยในการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ถือว่าเป็นข้อดีเลย แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบนะ ก็กดปิดปุ่มด้านบนนี้เลย เลื่อนมาด้านบนนะครับอ่าผ่านไปนะครับ ต่อมาก็เป็นปุ่ม emergency signal นะครับปึ๊บปึ๊บเวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นมา อยากจอดรถข้างทางก็กดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่มันจะค้างไว้ กดปิด กดอีกครั้งหนึ่งก็เด้งขึ้นมา ด้านล่างเป็นปุ่ม start นะครับ start มือนะครับผม นี่ในส่วนของประกับประกับแฮนด์ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างล่ะ เรามาดูดีกว่า อันนี้นะครับ เป็นคล้ายๆปุ่มจอยสติ๊กเขามีชื่อว่าอะไรนะ function controller function multi function นะครับ controller multi function เออ อย่างนี้ดีกว่านะครับ ใช้ในการควบคุมหน้าจอของ PCX สองพันยี่สิบห้า All New PCX สองพันยี่สิบห้า นะครับผม ต่อมาเป็น Honda Selectable Torque Control นะครับ ปุ่มตัว T ตรงนี้นะครับ มีตัว T ด้านบนนะครับ ไว้ใช้ในการ ถ้าเราเปิด traction control ก็จะเป็นการช่วยทำให้ล้อหน้าและล้อหลังมีการหมุนที่สัมพันธ์กันนะครับทำให้เกิดการทรงตัวของรถที่มันดีเยี่ยมมากขึ้นนะครับเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ นี่นะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบ อยากไปขับแบบโหดๆดิบๆลุยๆคุณกดปิดได้มันจะมีสัญญาณที่หน้าจอนะครับว่า traction control ปิดหรือว่าเปิดอยู่ในตอนนั้น ถัดมาลงมาก็จะเป็นสีเทานี้ก็เป็นเป็นแตรนะครับเป็นแตร แล้วก็มีปุ่มไฟเลี้ยวนะครับซ้ายขวาหน้าหลังเอ้ย <laughs> ปุ่มไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับผม ตัวจอยสติ๊กนี่ก็หมุนได้หมดเลยปึ๊บปึ๊บกดลงได้ซ้ายขวาขึ้นบนได้ลงมาได้เลยในส่วนที่ผมจับอยู่ตรงนี้นะนิ้วชี้นะครับเป็นในส่วนของไฟนะครับผม ตำแหน่งไฟครับมีไฟพาสติ๊กติ๊ก ไฟต่ำ เออเป็นตำแหน่งนี้ก็เป็นทั้งถ้าเกิดกดลงนะครับมันจะมันจะเด้งขึ้นมาเองเป็นไฟพาสอันนี้เป็นตำแหน่งไฟต่ำนะครับถ้ากดขึ้นมาดีขึ้นมาข้างหน้าก็จะเป็นในส่วนของไฟสูงนะครับ อาจจะไม่เป็น อาจจะมืดไปนิดนึงนะครับสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเลยใน All New PCX สองพันยี่สิบห้า นะครับผมก็คือ เขาให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ครอบแฮนด์มาให้แล้วนะครับปกติมันจะออกเปลือยๆนะครับเป็นรุ่นก่อนมันจะออกเปลือยๆแต่ทีนี้เขาให้ ตัวครอบมาให้แล้วสำหรับผมแล้วนะมันทำให้ดูรถดูมีความพรีเมียมมีความสวยงามดูเรียบร้อยนะครับแล้วก็ นั่นแหละมันเข้ากับตัวรถนะครับผม ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในตัว All New Honda PCX สองพันยี่สิบห้า นี้เองนะครับผม ในส่วนของช่องเก็บของด้านหน้ารถนะครับผม มันมีอยู่ตรงนี้เรากดเข้าไปปึ๊บเปิดออกมานะครับ ด้านในเนี่ยสามารถใส่มือถือได้สักเครื่องหนึ่งได้เลยนะครับอย่างตรงนี้นะฮะ ใส่มือถือได้สักเครื่องได้เลยนะครับ ลองปิดให้ดู นี่ปิดได้ด้วย ถ้าใหญ่ถ้าเป็นทรงใหญ่กว่านี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ โดยรวมก็คือสามารถใส่มือถือลงไปได้เลยนะครับผมและบริเวณนี้นะครับมีช่องพอร์ตนะครับสำหรับ ยู เอส บี Type C ครับอยู่ตำแหน่งนี้นะฮะ ตรงนี้เลยข้างในนี้เลย สำหรับคนที่อยากเดินทางไกลชาร์จมือถือแบตใกล้หมดแล้วก็ชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ปิดให้เรียบร้อยนะครับประมาณนี้เลย ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังนะครับก็จะให้เป็นโช้คอัพแบบคู่นะครับผมพร้อมกับ ล้อแม็กที่เป็นสีน้ำไอสีทองไหมก็แล้วกันนะครับสีน้ำตาลไหมเออสีทองไหมสีน้ำตาลไหม แล้วก็ เป็นล้อขนาดสิบสามนิ้วนะครับผม รัดด้วยยางขนาด หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ และแน่นอนเป็นยางมิชลิน City Grip นะครับ ให้ของดีมาเลยทีเดียวนะครับ ท่อไอเสียก็มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ ปลายจุกท่อมีสีเทาๆนะครับ แล้วก็ ตัวท่อมีความใหญ่ขึ้นเพื่อการเผาไหม้ที่สมบูรณ์แบบของตัวเครื่องยนต์นะครับ และแน่นอนเลย ล้อด้านหลังเป็นระบบดิสเบรกนะครับ เป็นของ นิชชินเหมือนกัน แต่ว่าล้อหลังจะไม่มีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ ในส่วนของไฟท้ายก็แน่นอนเลยว่าเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายไฟเบรก ไฟเลี้ยวนะครับ ในส่วนของไฟเลี้ยวจะอยู่ตำแหน่งด้านข้างด้านล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งว่าบอกได้เลยว่าผมเห็นในคลิปแล้วก็ถือว่าสว่างชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็มีเส้นสายของตัวไฟท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนไฟเบรกจะติดมาบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ ก็แล้วเป็นดีไซน์ที่สวยงามเหมาะกับตัวรถ มากๆเลยนะฮะ และสิ่งใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาในตัว All New PCX สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็คือ ตัวหน้าจอสีนะครับเขาเรียกว่าเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วด้วยกันนะครับผม ซึ่งก็ตัวหน้าจอเนี่ยสัญลักษณ์บอกก็จะมีบอกครบครันนะครับ มีบอกเรื่องของ traction control เปิดปิดอยู่ไหม มี Idling Start Stop ว่าเปิดปิดอยู่หรือเปล่า แถมยังนะครับ ตัวหน้าจอก็จะมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่า เป็นกลางคืน ตัวหน้าจอก็จะปรับเป็นสีดำนะครับ เพื่อลบแสงสะท้อนที่จะเข้าตาของเรา ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงกลางวัน ตัวหน้าจอก็จะเป็นพื้นสีขาวสว่างมากขึ้นนะครับ และแน่นอนตัวหน้าจอเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมเข้ากับมือถือของคุณได้นะครับ ในการ ผ่านแอปพลิเคชัน Honda Road Sync ในการดูหนังไอ้ไม่ไม่ดูหนัง ฟังเพลง ดูแผนที่แบบ real time นะครับ turn by turn นะครับ แล้วก็สามารถทำการสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ อ่ะงานส่วนการด้วยเสียงเนี่ยอาจจะเออเพื่อนๆอาจจะมี แบบบลูทูธติดที่หมวกกันน็อกนะครับผมแล้วก็เพื่อทำการสั่งการด้วยเสียงเพื่อไม่ให้การเป็นการละสายตาออกจากท้องถนนในการขับขี่ทำให้เพิ่มเป็นการปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ต้องคอยมาดูหน้าจอนะครับผมโอเคประมาณนี้ ตัวหน้าจอเนี่ยก็มีความพิเศษต่างๆ สามารถบอกค่าเอเวอเรสค่า สิ้นเปลืองน้ำมันโดยเฉลี่ยมีบอกครบครัน แล้วก็สามารถตั้งค่าหน้าจอได้ ปรับความแสงสว่างของหน้าจอได้ เป็น auto ก็ได้ ปรับเองก็ได้ มีช่อง display นะครับว่าเออ ต้องการให้ตัวหน้าจอมันมันเป็นแบบบาร์เป็นแบบโค้ง เป็นแบบคลาสสิกอะไรก็ได้นะ ลองไปหาเล่นดูนะครับผม มันมีรายละเอียดเยอะมากมายมากๆจริงๆตรงนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวสำหรับเจ้าตัว Honda PCX สองพันยี่สิบห้า All New นะครับผม สำหรับตัว Road Sync นะครับก็จะมีอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนเพื่อที่จะบ่งบอกว่านี่คือตัว Road Sync หรือตัวท็อปนะครับก็คือตัวเพจคำว่า PCX ตรงนี้จะเป็นสีทองนะครับ ดูเพื่อบ่งบอกว่าเขาคือตัวท็อปนะ ประมาณนี้ All New Honda PCX สองพันยี่สิบห้า ตัว Road Sync นะครับออกมาได้กันถึงสองสีด้วยกันนะครับ สีแรกที่อยู่ด้านหน้าเราเนี่ยผมชื่อมันยากนะขอเรียกเป็นว่าเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับสีน้ำเงิน นะครับก็สีน้ำเงินแล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งนะครับก็คือ Matte Red นะครับเป็นสีแดงด้านนะครับผมซึ่งบอกเลยว่า สีนี้ก็สวยสี Matte Red ก็สวยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยว่าสีไหนถ้าเกิดว่าเป็นสไตล์ Honda ก็สีแดงแล้วกันแต่ผมว่าสวยทั้งสองสีเลยนะ
ครับผมสำหรับผู้ที่สนใจรถจักรยานยนต์ Honda นะครับ วันนี้เรามีโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับ แล้วก็มีของแถมอีกเพียบเลยนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับแล้วก็ร้านเรานะครับชื่อจักรวาลเทรดดิ้งนะครับ อยู่ที่แยกสีทรายมูลตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ นอกจากรถจักรยานยนต์แล้วนะครับ ทางข้างๆ เราก็จะเป็นศูนย์รถยนต์จำหน่าย Honda เช่นเดียวกันนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะออกรถนะครับ ก็มีโปรโมชั่นดีๆ เช่นเดียวกันนะครับ ชื่อศูนย์ Honda รถยนต์นะครับ ชื่อ เอ็ม อาร์ เอ็ม Car เชียงราย อยู่ที่แยกสีทรายมูลเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
แน่นอนเลยนะครับว่าตัว All New PCX สองพันยี่สิบห้า นะครับก็ยังคงใช้เครื่องยนต์แบบ อี เอส พี Plus นะครับ สี่ วาล์ว หนึ่งสูบนะครับขนาดปริมาตรจริงก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี นะครับพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ สิบห้าจุดแปด แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที มีแรงบิดสูงสุดที่ สิบห้า นิวตันเมตรที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับมาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ สำหรับตัวเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus เราก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่ามันให้กำลัง เครื่องยนต์ที่แรงขึ้น เครื่องยนต์มีความ smooth มีการขับขี่ที่มันลื่นไหลแล้วก็นิ่มนวลลื่นไหลมากขึ้นนะครับนี่คือข้อดีของเครื่องยนต์ในชุดนี้เลยครับ อี เอส พี Plus โอเคนั่นก็เป็น เรื่องราวของ All New PCX สองพันยี่สิบห้า ที่ผมมานำมาฝากกันในวันนี้นะครับว่าเขามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับหลักๆก็คือการออกแบบตัวรถใหม่ทั้งหมดนะครับไฟหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหลังดีไซน์ใหม่พร้อมกับเป็นระบบ Full แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ เพิ่มความพรีเมียมด้วยการมีฝาครอบ Handlebar นะครับผมเพิ่มความสวยงามและความดูพรีเมียมให้มันมากขึ้นนะครับพร้อมกับจอสี ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วที่มัน สามารถเชื่อมต่อมือถือได้นะครับด้วย Honda Road Sync นะครับแล้วก็ทำการสั่งการด้วยเสียงได้แล้วก็มีลูกเล่นต่างๆมากมายในจอ ที เอฟ ที ตัวนี้เลยนะครับผมแล้วก็รูปโฉมดีไซน์ของเขาก็คือมีความสวยงามมีความพรีเมียม มีความคล่องตัวนะครับขี่ง่ายตามสไตล์ของรถ เอ ที นะครับมีกล่องกล่อง U-Box เครื่องยนต์ อี เอส พี Plus นะครับเป็นของเอกลักษณ์ของทาง Honda เลยบอกเลยว่าขี่ smooth นุ่มขึ้นเครื่องยนต์ลื่นขึ้นไหลลื่นขึ้นแรงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผม โอเควันนี้ก็เป็นเรื่องราวโดยประมาณนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม โอเควันนี้ก็เป็นเรื่องราว โดยประมาณของ All New Honda PCX สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเออเอาใหม่ โอเคครับก็ โดยประมาณนะครับสำหรับ All New PCX สองพันยี่สิบห้า นะครับผมก็ที่บอกไปแล้วแล้วก็ดูไปแล้วนะครับว่าเขามีอะไรที่ที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผม ก็ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ